สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามาที่นี่อีกแล้วนะคะมาชมบรรยากาศในการตัดอ้อยอยู่ที่เขตชัยภูมิเขตบ้านนอกชนบทวิถีชีวิตบ้านๆของคนอำเภอแก้งคร้อนะคะช่วงนี้กำลังคึกคักนะคะตัดอ้อยต้องรีบนะคะต้องรีบแล้ว อ่าเรียกว่าโรงงานใกล้จะปิดก็ว่าได้นะคะอันนี้ก็คือเพื่อนมาตัดอ้อยรับเหมารับจ้างนะคะรับเหมารับจ้างเป็นรายตันตันละสามร้อยยี่สิบบาทใครมีรถก็ใช้รถแก่รถลากนะคะใครไม่มีก็จ้างแก่จ้างลากเอานะคะพี่ๆทุกท่านซึ่งอยู่ที่นี่เพื่อนจ้างรถอ่าลากตันละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วแต่ละคนนะคะนี่คือบรรยากาศตามเขตหมู่บ้านชนบทในไทยและวิถีชีวิตต่างของคนแถวนี้นะคะจะทำไร่ทำนาแล้วก็ส่วนใหญ่เนาะอย่างว่าแหละไร่อ้อยนะคะใครมีไร่อ้อยเดี๋ยวนี้อ้อยตันละพันสี่พันห้านะคะ ปีนี้สตาร์ทเริ่มแรกพันกับห้าสิบบาทนะคะ ก็เริ่มมาเริ่มมาเดี๋ยวนี้พันสี่พันห้าแล้วนะคะวันนี้นะคะวันนี้คลิปนี้ตีเองจะมานำเสนอเรื่องราวหนึ่งนะคะเรื่องราวอะไรเนี่ยค่ะทุกคนอยู่ที่เมืองไทย ไม่อยู่ที่นี่นะคะอ่ะประ ประเภทว่าอยู่ที่นี่ก็แล้วกันเนาะ อ่าอยู่ที่เขตที่ตีอยู่นะคะไม่มีแม่น้ำใหญ่ไหลผ่านไม่มีแม่น้ำไหลผ่านนะคะถ้ามีก็เป็นประเภทคลองน้ำแล้วก็ช่วงนี้ก็น้ำเหือดแห้งแล้วล่ะค่ะเพื่อก็จะลอกคลองไว้ช่วงหน้าฝนก็จะเป็น อ่าน้ำเป็นคลองเป็นแหล่งทำมาหากินใครหาปูหาปลางมหงมหอยอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็คือน้ำแห้งแล้วนะคะแต่ว่าทำไมคนไทยถึงทำการเกษตรได้ตลอดฟ้าตลอดปีไม่ต้องรอน้ำฝนเนี่ยค่ะนี่คือหลักฐานเด็ดเลยนะคะพลังงานแสงอาทิตย์หรือเรียกว่า แผงโซลาร์เซลล์นะคะไม่มีไฟฟ้าก็ใช้ได้คือ คือเพื่อเรียกว่าสังเคราะห์แสงก็แล้วกันนะตีก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงเนาะคือเพื่อใช้แผงโซลาร์เซลล์นี้เป็นพลังงานไฟฟ้า ดูดเอาน้ำใต้ดินนะคะดูดเอาน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ในการผลิตการเกษตรไม่ว่าจะปลูกอ้อยไม่ว่าจะทำนาไม่ว่าจะทำอะไรนะคะทุกคนเนาะก็คือเพื่อนจะมีสวิตช์นะคะเพื่อนจะมีสวิตช์ อยู่กลาง ทุ่งไร่ทุ่งนาอย่างนี้แหละค่ะบางคนจะมีสองอันสามอันนะคะแต่ว่าจุดนี้ตีก็ได้มารีวิวให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะนะคะอันนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็จะมีจุดควบคุมนะคะจะมีจุดควบคุมเพื่อเรียกว่าอ่า หม้อแปลงหรือเปล่าหม้อแปลงเก็บไฟเนี่ยแหละค่ะดูบรรยากาศขึ้นอ้อยไปด้วยแล้วก็จะมาพูดถึงการใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะถ้าพูดถึงการใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนาะ อันนี้เพื่อนคือเพื่อนอันนี้จะเป็นบ่อบาดาลนะคะอันนี้เป็นบ่อบาดาลนะคะทุกคนอู้ขุดบ่อบาดาลนะคะถ้าพูดถึงว่าขุดบ่อบาดาลอยู่ที่นี่นี่บ่อหนึ่งประมาณแล้วแต่นะคะจะบ่อใหญ่บ่อเล็กนะคะบางบางบ่อเล็กก็สิประมาณ หมื่นห้าพัน ขึ้นเมือนะคะแต่บ่อใหญ่นี่ก็จะแพงรวมทั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วแต่คนจะใช้แผงน้อยแผงใหญ่นะคะของตีตีไซส์อยู่ทุกวันนี้ก็มีแต่แค่สี่แผงอันนี้รู้สึกว่าเพิ่มแผงจะใหญ่นะคะอันนี้จะเป็นเพื่อเรียกว่าหม้อแปลงนะคะหรือเปล่าจุดควบคุมละค่ะเปิดปิดน้ำขึ้นน้ำลงก็แล้วกันเนาะนั่นแหละค่ะเพราะว่าตีเห็นเพิ่นมาเปิดสวิตช์ตรงนี้นะคะหลังจากนั้นไม่ถึงสองนาทีจะมีน้ำพุ่งออกไปเลยนะคะเราก็สามารถใส่น้ำนั้นมาทำการเกษตรได้แต่ที่สำคัญรู้ไหม ถ้าพูดถึงว่าการใช้หม้อแปลงแบบนี้นะคะทุกคน แล้วทีนี้เพื่อนก็กลับบ้านไม่ได้ไปนอนเฝ้านะ ที่นี่ไม่ได้มานอนเฝ้าโอ้ยถ้าเป็นบ้านตีถ้าไม่ไม่นอนเฝ้าอย่างนี้ไม่เหลือนะ บ้านตีทำแล้วต้องเก็บกลับด้วยนะคะแต่อยู่ที่นี่เพื่อนปะไว้แบบนี้ก็ไม่หายตีก็งงเหมือนกันนะ แต่อยู่บ้านตีนี่ทิ้งไว้ไม่ได้นะอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็นหม้อแปลงนี่โอ้ยไม่เหลือให้ถูแล้วข้ามคืนนะคะทุกคนข้ามคืนอยู่ที่นี่เนาะเพื่อนยังสามารถปล่อยปะนะคะของไส้ไว้ได้ตามทุ่งไร่ทุ่งนาได้นะคะไม่เสียค่ะแต่ว่าอยู่บ้านน้องตีนี่ทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้นะคะต้องเก็บกลับไม่ว่าจะเป็นสายฟืนสายไฟหม้อแปลงแผงโซลาร์เซลล์นี้ไม่เหลือเลยนะถ้าทิ้งไว้นะ นั่นแหละค่ะ ถามว่ามีขโมยขโจรไหมก็ถ้าพูดถึงว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับการเกษตรไม่ว่าจะเป็นหัวรถไถไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เสียบกุญแจคาแบบนี้เผลอไม่ได้เลยนะคะอยู่บ้านน้องตีเนาะอันนี้เฉพาะตีมาอยู่ที่นี่ก็ได้สิบกว่าปีแล้วตียังอ่าไม่เห็นว่าจะมีว่ามีของอะไรหายนะมีของอะไรหายแผงโซลาร์เซลล์ อ่าเพิ่นเรียกว่าหัวรถโครงรถไถนะคะพวกตีก็ทิ้งไว้นำให้นำนานั่นแหละค่ะจอดทิ้งไว้กับบ่อบาดาลเนาะแต่ก่อนเพิ่งก็ใส่หัวรถไถอันนี้ก็ยังครบเหมือนเดิมนะคะถึงแม้ว่าบางครั้งเนาะอาจจะมีข่าวข่าวจากจากหมู่บ้านอ้อมข้างว่าอันนู้นอันนี้เสียอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแต่ว่าหมู่บ้านของตียังไม่มีนะคะอันนี้แผงโซลาร์เซลล์นี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะอุ้ยถ้าอยู่บ้านตีนะพูดตามตรงอยู่บ้านตีอยู่บ้านอยู่ที่ลาวเนาะค่ะ อ่าภาพเป็นแบบนี้ไม่เหลือนะคะเขายกไปทั้งหม้อแปลงเลยนะคะเขายกไปทั้งหม้อแปลงไม่ว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นี้โอ้ย อ่าเขาเอารถรถน่าจะเป็นรถกระบงกระบะนั่นแหละค่ะไปจอดเก็บขึ้นเลยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์อยู่ในบ้านเนาะ อันนี้พูดเรื่องจริงนะคะอยู่ในบ้านแท้ๆนะคะทุกคน เขายังสามารถเข้าไปขโมยเอาออกมาได้เลยนะอยู่บ้านน้องตีนะแต่ว่าอยู่ที่นี่โอ้ยเอาแต่สิจอดไว้นะคะทุกคนเสียบคากุญแจไว้ก็ไม่หายแต่ก็ต้องระวังไว้นะคะแต่เรื่องจากว่าเนาะเอาคิดคืนหลังนะอันคือเล่าประสบการณ์แรกที่ตีก่อนจะมาไทยเนาะชมบรรยากาศไปด้วยแล้วก็จะพูดเรื่องจริงก่อนที่จะมาไทยตีเองก็เคยเข้าใจผิดนะคะเคยเข้าใจผิดเนาะเข้าใจผิดเพราะอะไรหนึ่งเราเสพข่าวจากประเทศไทยนะคะเสพข่าวจากคนไทยเสพข่าวจากช่องข่าวไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวทั้งด้านดีทั้งด้านไม่ดีทั้งด้านบวกทั้งด้านลบนะคะมีครบหมดจบที่เดียวนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะเนื่องจากว่าข่าวก็จะมีหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นข่าวแบบอ่าน่ารักน่ารักข่าวแบบมีความสุขข่าวแบบเศร้าโศกหรือว่าจะเป็นข่าวแบบอ่าโจรกรรมอะไรอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นการลักเล็กขโมยน้อยเนาะไม่ว่าจะเป็นการแบบเออเรื่องอุบัติเหตุอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องคำเอ่อเป็นการเตือนสติก็แล้วกันเนาะให้ระมัดระวังตัวเนื่องจากเราดูข่าวไทยมากทีนี้เนาะทั้งข่าวทั้งเรื่องราวต่างๆจากผู้คนที่มาเว้าเป่าหูทุกวันนะตีเองก็เกิดความกลัวนะทีแรกเนาะอันนี้คือเล่าประวัติมาตั้งแต่ตีจะเริ่มมานะคะทุกคนอันนี้อยากจะพูดให้ฟังนะคะตีเองก็กลัวเหมือนกันนะที่จะมาเมืองไทยครั้งแรกนะครั้งแรกที่มาเมืองไทยเนาะตีก็เออกลัวนะคะกลัวจะถูกหลอกอย่างเงี้ยค่ะกลัวอะไรหลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นกลัวโดนถูกทำร้ายอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะอันนี้คือความคิดแต่ก่อนนะคือความคิดแต่ก่อนแต่ว่าทำไมถึงต้องมาเมืองไทยกลัวอย่างนั้นนะคะก็สิ่งแรกเนาะแต่ก่อนบ่ทันมีแบบบ่ทันมีภาระบ่ทันมีสู้มีแฟนแบบนี้นะคะก็คิดว่าเออถึงจะกลัวนะคะแต่เราอยากได้เงินนะคะเราอยากได้เงินเราอยากมาหาเงินให้ครอบให้ครัวหาเงินให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้เต้านะคะอยากจะหาเงินใช้หนี้เห็นว่าอยู่ที่เมืองไทยค่าแรงก็สูงค่ะอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะเงินก็เป็นราคาอันนี้คือความคิดแรกนะคะพอได้มาอยู่เมืองไทยนะคะพอได้มาสัมผัสกับคนไทยพอได้มาสัมผัสกับนิสัยของคนไทยความคิดเปลี่ยนไปเลยนะคะทุกคนความคิดนี่เปลี่ยนไปเลยนะคะคือจากที่ข่าวว่าอยู่เมืองไทยอ่ะน่ากลัวนะคะแต่เดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่าตีอ่ะอยู่เมืองไทยตีว่าปลอดภัยมากที่สุดแล้วนะตีว่าปลอดภัยมากนะคะเพราะว่าอะไรสิ่งแรกที่ตีเห็นนะเพื่อนอันนี้บักกล้วยทุกคนดูบักกล้วยนะคะอันนี้บักกล้วยและก็อุดมสมบูรณ์ทำอ่าเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์หาอยู่หากินก็ง่ายข้าวของก็ไม่แพงนะคะขนาดของอยู่ของกินริมทางนะคะวันนี้ค่ะทุกคนผักเกษตรไปกินกับตำบักหุ่งนะคะ ผักเกษตรกินกับตำบักหุ่งกินกับอะไรก็อร่อยนะคะทั้งหมากแก่หมากอ่อนมีครบเดี๋ยวเอาไปตำกินกับส้มตำมื้อแลงก็แล้วกันเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ส้มตำ
ก็อาหารการกินการอยู่การกินนะคะผู้คนแถวนี้หรือว่าผู้คนคนไทยอ่ะมีอะไรเพื่อนก็เอามาแบ่งกินนะเอามาฝากอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นของอยู่ของกินผลไม้หลากไม้อย่างเช่นว่ามีมะม่วงมีอะไรเนี่ยต้นมะม่วงเพื่อนมีมะม่วงเพื่อนก็เก็บมะม่วงมาฝากนะคะน้ำใจของคนไทยนะหรือช่วงหน้าหาหน่อมงหน่อไม้เพิ่นมีหน่อไม้เกิดอย่างเงี้ยเพิ่นก็ทำเป็นหน่อถุงแล้วเพิ่นก็เอามาแบ่งให้กินมาฝากอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆทุกท่านนี่แหละค่ะถ้าเป็นไร่อ้อยอย่างนี้นะคะเพิ่นก็ตื่นเช้ามาเนาะเพิ่นก็ถามข่าวถามข่าวกันไปตัดอ้อยเสร็จหรือยังอ้อยเสร็จหรือยังไปรับจ้างตัดอ้อยนำไหมอย่างเงี้ยค่ะเพิ่นก็เอิ้นใส่แต่เสียดายนะคะตีเองอ่ะขนาดอ้อยตัวเองยังไม่เสร็จนะเสร็จแล้วก็ยังต้องขึ้นน้ำอ้อยอีกนะคะยิ่งปลูกอ้อยใหม่อย่างนี้ยิ่งได้ดูแลนะคะทุกคนก็เลี้ยงก็เดี๋ยวก็ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวนี้ก็รอปลูกอ้อยแม่หญ้าต่อนะคะเดี๋ยวก็จะได้ไปตัดอ้อยช่วยแม่หญ้าอีกนะคะพี่ๆที่ทุกท่านนี่นะคะวิถีชีวิตในแต่ละวันเนาะของคนชนบทอยู่ที่เมืองไทยช่วงนี้คือตัดอ้อยไปขายนะคะช่วงนี้คือตัดอ้อยไปขายแล้วก็ทำไร่อ้อยนะคะก็ออกจากอ้อยเสร็จแล้วเสร็จก็เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะเริ่มลงไร่ลงนาแล้วนะคะบางจุดบางพื้นที่บางคนเพื่อนก็ได้ไปไถฮุดนาไว้แล้วนะคะเตรียมใส่หน้าฝนนี้ก็นี่ประมาณเดือนอีกประมาณเดือนสองเดือนนี้ก็จะเริ่มลงไร่ลงนาแล้วดูอ้อยค่ะทุกคนโอ้อ้อยนะคะนะคะสูงยาวมากเลยนะคะเป็นเครือเลยก็ว่าได้นะคะโอ้โหตรงจุดนี้อ้อยป่านี้บอกได้เลยว่าหนามากนะคะอ้อยหนามากๆนี่คือบรรยากาศอยู่ตามเขตหมู่บ้านชนบทอยู่ที่ตีอยู่นะคะอันนี้ก็คือถนนหนทางเชื่อมต่อทางเข้าหมู่บ้านก็ว่าได้ตีก็เดินมาจากลานอ้อยนะคะก็ประมาณสักห้าร้อยเมตรหรือไม่ถึงกิโลหรอกนะคะก็ได้ถ่ายภาพบรรยากาศเอาวิวสวยๆงามๆบรรยากาศตามเขตชนบทหรือว่าบ้านนอกอยู่ที่ไทยนะคะที่ตีอยู่หมู่บ้านที่ตีอยู่นะคะโอ้ยท้องฟ้าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนาะบรรยากาศก็ส่วนหลายก็ถ้าพูดถึงก็มีแต่ไร่อ้อยละค่ะอ้อมข้างอ้อมเอวนะคะเพราะว่าคนแถวนี้ก็ปลูกอ้อยเป็นส่วนมากปลูกข้าวก็พอได้อยู่ได้กินล่ะค่ะตีเองก็ปลูกเหมือนกันนะข้าวก็ตีตีก็ปลูกประมาณสามไร่สี่ไร่นะคะส่วนใหญ่ก็จะทำไร่อ้อยมากกว่านะคะเพราะว่าอ้อยก็เป็นหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเนาะส่วนใหญ่ก็แฟนตีอันนี้ต้นเขาเรียกว่ายอดมะม่วงก็แล้วกันนะใครเคยกินซุปมะม่วงบ้างคะทุกคนซุปเพราะว่าซุปดอกเอ่อซุปซุปยอดมะม่วงอะค่ะทุกคนจะเอามะม่วงอ่อนนะยอดหรือว่าใบมะม่วงอะ ใบหมักม่วงก็แล้วกัน <laughs> นั่นแหละค่ะอ่อนๆเนาะมาต้มต้มต้มแล้วก็มาบีบคั้นเอาน้ำออกแล้วก็มาซอยหั่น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 แล้วก็มาทำซุปกินนะอร่อยนะคะทุกคนอร่อยค่ะใครเคยกินบ้างนะคะถ้าใครอ่าอยู่ที่ฝั่งไทยตีว่าน่าจะไม่เคยกินนะแต่ว่าอยู่บ้านตีอ่ะอยู่ฝั่งลาวตีเอามาทำซุปกินบ่อยมากนะคะอร่อยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นสระหรือเป็นหนองน้ำนะคะเป็นหนองน้ำปลาเยอะเหมือนกันนะมีปลาตะเพียนปลาขาวปลาคอปลากีเดิดปลาเข็งอันนี้ก็คือผักขี้เหล็กนะคะถ้าพูดถึงผักขี้เหล็กเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านอันนี้คืออาหารริมทางนะอันริมทางอยู่หน้าบ้านตีแล้วค่ะอันนี้สระก็เป็นสระของตีเองนะคะเป็นสระแฟนตีแล้วค่ะฝากพ่อปู่แม่ย่าก็เป็นที่มูลก็แล้วกันไม่พ่อปู่แม่ย่านะคะจะมีทั้งผักขี้เหล็กมีทั้งผักขะมีทั้งผักสะอมอยากกินปลาก็ซิดกินริมน้ำหนองน้ำนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะอันนี้คือบรรยากาศนะคะเล้าไก่พ่อปู่ค่ะทุกคนอยากกินก็ขอเลยนะคะอยากกินก็ขอสักตัวนะขอเพียงเอ่ยปากขอนะคะทุกคนขอเพียงเอ่ยปากขอพ่อปู่จัดให้ค่ะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะนะคะทุกคนอันนี้จะมีไก่หลายหลายหลากประเภทนะไก่ผู้ไก่แม่ไก่ซนนะคะหรือบ้านตีเพิ่นเรียกว่าไก่ตีนะคะที่นี่เพิ่นอาจจะเรียกว่าไก่ซนนะคะทุกคนไก่ซนอันนี้ทุกคนรู้ไหมว่าอันนี้คือบ้านตีเพิ่นเรียกว่าต้นผงเอ่อต้นต้นแป้งนัวผักแป้งนัวนะคะแต่อยู่ที่เมืองไทยเรียกว่าต้นอะไรต้นผงชูรสหรือเปล่าบ้านตีว่าแป้งนัวก็แล้วกันเนาะนั่นแหละค่ะนี่คือผักสามารถเอาไปคั่วไปผัดนะคะใส่น้ำมันได้อยู่ป่ะเอาขึ้นเฮือนแล้วติแม่นี่แหละค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านบรรยากาศอยู่ที่เขตที่ตีอยู่หมู่บ้านที่ตีอยู่นะคะก็มีบรรยากาศอย่างที่เห็นนะมีการทำการเกษตรแบบพอเพียงค่ะมีหนองปลาเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะคะทุกคนแล้วก็มีหลายๆอย่างเนาะอ่าก็เรียกว่าอาหารการกินทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นผักเป็นหมี่นะคะหรือว่าจะเป็นปลาในหนองโอเคนะคะคลิปนี้มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอันนี้เขาเรียกว่า